ทุกคนจ้าซันตาเฟ่นี่อะไรก็ได้ชุดอะไรอะไร
คอมโบ
หึ
คอมโบ
คอมโบ
เออ
เป็นไก่อะ
ใช่ คอมโบไก่
เหรออันนี้ อ่ะลองคนคนไหนดิ
สปาเกตตี้ค่ะ
คนไหน
นี่ โอ้ตอน
อันนี้ของติ๊กจ้า ขอมีดหน่อยเราต้องส่งด้ามให้กันนะต้องเอาอันนี้
หมูอะไรหมูชีวะ
หมูชีวาอ่าน
ชีวาชีวาแม่
นึกว่าชีวะ
อย่างกับผีชีวะเนี่ย
เออถึงว่า
สุกหรือเปล่า ตรงริมริมไม่ค่อยสุกเท่าไหร่หูดับไหมเนี่ยแต่เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวมันก็สุกต่อ ติดหู ขออนุญาตเสิร์ฟเครื่องดื่มค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งขวดน้ำแข็งหนึ่งแก้วนะ
อืมลูกหัวใจ
จานนี้ซ้อนกันไปเลยก็ได้นะ เราไม่ได้ใช้จาน
ลูกหัวใจ
อันนี้ขอจะซอสพริกเขาเหรอ
อืม ต้องเผื่อเขาเนี่ยซอสมะเขือเนี่ย
ขอทำมะเขือหน่อยแม่จิ้มมันเลยปะ
ทำไมแม่ไม่เอา
ไม่ขึ้น
น้ำไปไว้ฝั่งนู้นอ่ะอืม
ไม่เปิดไฟอ่ะไม่ต้องเปิดหรอ
แม่แม่เปิดไฟได้ประสิทธิ์มันดับมันมืด เพราะว่าไฟไม่ค่อยสว่าง
อุ้ยเขาใส่แรดิชด้วยสลัดเขาอร่อยคงกินไม่ได้ เดี๋ยวตัดขึ้นมากันโชว์
นั่นตักมาละ
สเต็กไก่
มันพิมพ์สั่งไปแล้วนะ
ซอสพริกไทยดำ
สั่งต้องสั่งใหม่เพราะว่าต้องพิมพ์สั่งแล้ว
ค่อยพากเอา
แม่วางได้เปล่า ไม่เป็นไรแม่
เดี๋ยวต้องสอนกัน
ไม่เป็นไร จานยังไม่ได้ใช้
ไม่ไม่มีซ่อมไม่ใช่เหรอเขาต้องมีซ่อมให้
นี่นี่
มีดเหรอ
ต้องเอาเพิ่มนะคะ ขอคือซ่อมกับมีดเพิ่มหน่อยค่ะ
เฮ้ยเราไม่สั่งไปเลยอ่ะต้องถามอ่ะ
เดี๋ยวเราเขาซ่อมมีดมาแล้วก็สั่งไม่ยังไม่
อืม
กินไหมกินอะไรดี
คลิปยาวคลิปสั้นเนี่ยแม่
ฮะ
คลิปยาวคลิปสั้น
ยาว
อืมแล้วขนมปังกระเทียมด้วยกินบอก
ให้ให้เทียบกิน
เดี๋ยวขอสั่งเพิ่มด้วยนะคะ ขอเมนู
สวัสดีจ้าทุกคน มองเห็นหน้าเขา
ของของเราสั่งแล้ว
ไม่เห็นหน้าพอดีข้างหลัง
สั่งของตัวเอง
อืมลงเองใช่ไหม
อ่า หลบหมดเลย
เซ็ต combo ใช่ไหมคะค่ะเป็นหมูนะ
วันนี้พากินซานตาเฟ่จ้ะทุกคนถึงไม่มาชุดนี้เรียกชุดอะไรนะเลงสั่งเมื่อกี้อะ
Fish and chips
อ่าค่ะมาจ้ะด้วยกันจ้ะทุกคน
ครั้งที่แล้วเราก็มากินคาเฟ่ไม่กินอย่างอื่น
พี่เดย์อยากกินหลายวันแล้วเกินมาอยากกินหลายวันพออีกหน่อยเดี๋ยวโรงเรียนเปิดแล้วก็มาไม่ได้มาจ้าทุกคนอร่อยด้วยกัน
ไอ้ผักผมน่ากินเนาะ
อืม
อร่อยกรอบมากจ้ะ
ดูก่อนเบอร์เก้าอัน
อืม
ปลานะทุกคนเนื้อปลาอร่อยมาก
เบอร์เก้าอันเล็ก
อืม
ไม่พอเบอร์เก้าเข้ามา
ยังเป็นฝ่ายแม่
กินเลยเอาเลย
ตอนนี้มันจะเบอร์ห้าสิบ
อืมอันนี้ก็
เป็นสเต็กหมูสันนอกไส้กรอกคุโรบุตะสั่งอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมแม่ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะเอาเป็นสเต็กหมูสันนอกไส้กรอกคุโรบุตะซอสพริกไทยดำนะคะ
เอาน้ำเปล่าเลย
อืมน้ำเปล่าด้วย
ร้อนอืมน้ำสั่งยัง
สั่งแล้วเมื่อกี้เขาพูดอยู่
ทำไม
ข้อนี้ค่ะกินแล้ว
ชาอร่อยมากจ้ะทุกคนชามะนาว
มาเร็วนะ
เออเนี่ยบอกว่าอาจจะมาเลทเราเพิ่งมาถึงเองตอนเป็นคุณมา
ไม่จ้างขวัญไง
เด็ก
จ้างขับโคตรซิ่งอ่ะ
ขวัญ
อืมน้องขวัญนะ
อ๋อ วันนี้เต้ยไม่สะดวกเหรอ
ได้ทำโอ
กินน้ำนี่ก่อนดิกินน้ำยัง
อร่อยมากจ้ะทุกคนจ้า
พูดเบาเลยรู้สึกเสียงที่จะเข้ามากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพากเอาก็ได้เดี๋ยวเพิ่มเสียงขึ้นอ่ะดูพี่เดย์กินต่อ
อืม
อ่ะ
ขอ
จะหมดแล้ว
ขอคำหนึ่ง
อ่ะดูเดย์กินต่อ
ป้อนหน่อย
ไอ้กินจะหมดแล้ว
อืมของแม่กินเฟรนช์ฟรายได้เลย
ทำไมเยอะครับ
แม่กินข้าวมาแล้วแต่ว่ามากินเป็นเพื่อนเดย์เฉย
ขออนุญาตวางบิลใหม่นะคะ ลูกค้าตรวจสอบรายการอาหาร
ๆวางบิน
ครับ
บินสี่รอบ <laughs> มาคนหนึ่งคนหนึ่งสี่รอบ
จริงเหรอ
สี่คนเออคนละรอบเปลี่ยนใหม่สี่รอบ